ต้องบอกว่าชาวสวนกลุ้มใจอีกแล้ว
อืม
เพราะอะไรรู้ไหมเจอลิงค่ะ
ทำไมอะ อ๋อ
ลิงไม่ใช่แค่ไม่กี่ตัวนะ
อ้อ
2,000 ตัว ลิง 2,000 ตัว
ลิงแสบ
บุกชุมชนมาขโมยของกินนะคะ
อืม
ไม่ใช่แค่พื้นที่ถนนทั่วไปนะแต่บางทีในโรงเรียนอ่ะยังไปขโมยอาหารของเด็กๆกินเลยอ่ะไม่รู้จะแก้ปัญหากันยังไงดีเลยบอกเลยว่าปวดหัวเอาดูคลิปพร้อมกันบางช่วงบางตอนค่ะ
ความกรุณานะคะ หน่วยงานหรือว่าใครที่พอช่วยได้ นี่คือร่องรอย ของทุเรียน ร่องรอยของลิงเทมันขึ้นไปเทปทุเรียนค่ะ ล่นออกมาล่นลงมาน้ำตากระเซ็ดไหลย้อยเลยโทษกันแบบนี้
ค่ะไม่ใช่แค่คนที่ชอบกินทุเรียนนะ
ดูความแสบของมันดิ ลิงอะเนาะ
ดูเหมือนลิงก็ชอบกินเหมือนกัน
โอ้โฮเจ้าของสวนน้ำตาตกเลยเนาะ
โอ้โห ใช่ค่ะแล้วเนี่ยคือทุเรียนก็คือเสียหายเยอะอยู่เหมือนกันที่เห็นอยู่ท้ายรถกระบะ
ค่ะ
เพราะอะไรลิงบุกคุณผู้ชมบุกเข้ามาในชุมชนบ้านบากันใหญ่
ดูมัน
ตำบลเกาะสาหร่ายอำเภอเมืองสตูล
นั่น
ตอนแรกคิดว่าลิงลพบุรีจะแสบแต่ตอนนี้เขาจัดการไปแล้วไงลิงลพบุรี
ลิงสตูล
อันนี้ลิงสตูลคุณผู้ชมเอาลิงชาวใต้นะ
ลิงสตูล
<laughs> ดูหลายหมู่บ้านเดือดร้อนกันทั่วหน้าเลยเพราะว่าไม่ใช่แค่ทุเรียนนะคะมีทั้งมะพร้าวกล้วยปาล์มก็ถูกลิงทำลายเหมือนกันแล้วก็หนำซ้ำไปแย่งอาหารนักเรียนตามโรงเรียนด้วยโอ้โหน้องๆเขาแบบพักกลางวันจะได้กินอาหารอร่อยๆไม่ต้องมาคอยระวังลิงนะคะร้านค้าต่างๆก็เดือดร้อนบ้านเรือนก็ถูกลิงมาขโมยของกิน
ค่ะ นี่ไงเขาถ่ายคลิปเอาไว้เนาะ
เนี่ย เต็มถนนเลยอ่ะ
โอ
อยู่กันเป็นชุมชนใหญ่เลยหมู่บ้านลิงไปแล้วนะคะไม่ใช่แค่ของกินนะที่ลิงมาก่อเหตุขโมยอยากกินด้วยแต่อะไรรู้ไหมจุดที่ชาวบ้านเขาไว้รองน้ำฝนนะคะก็มีลิงไปอาศัยอยู่ตามหลังคาแล้วน้ำฝนเนี่ยเราก็ตั้งใจว่ารองเก็บเอาไว้
้ เออ เอาไว้กินเอาไว้ดื่มอย่างงี้เนาะ
อุปโภคบริโภคอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่ว่าพอลิงไปอยู่ตรงแบบที่เราใช้รองน้ำฝนบนหลังคามันก็สกปรกแล้วจะ
อืม สกปรกมันจะเป็นเชื้อโรค
ไปใช้ต่อมันก็ยังไงอะคุณผู้ชมมันก็ดื่มกินไม่ได้นะไปใช้ต่อมันก็ไม่โอเคแล้วแบบนั้นชาวบ้านที่เขาเดือดร้อนเขาก็เลยไปร้องเรียนค่ะกับทางศูนย์ดำรงธรรมนะที่จังหวัดสตูลบอกว่าช่วยหน่อยเถอะค่ะช่วยแก้ปัญหาสักนิดนึงเพราะว่าสุดทนและลิงพวกเนี้ยไม่ใช่หลักร้อยแต่เป็นหลักพัน
ค่ะ อืม 2,000ตัวนี่เยอะมากนะ
2,000 ตัว เดือดร้อนกันทั่วหัวระแหงเลยคุณผู้ชมฟังเสียงชาวบ้านที่เดือดร้อนกันหน่อยค่ะ
ค่ะ
คือลิงจากควรจะลงจากบนเขาค่ะมาขึ้นต้นทุเรียนมาทำลายลูกทุเรียนถีบลูกทุเรียนหล่นมาประมาณ100กว่าลูกเป็นพันนมสวรรค์ คือ
ก็ค่าเสียหายเฉพาะตรงนั้นเท่าไหร่
ค่าเสียหายประมาณ50,000ค่ะและมันจะมี หลายๆส่วนอยู่ตรงนั้น ที่เขาไม่ได้มาเฝ้าไม่ได้มาดูแลลิงก็ทำลายหมด
เราก็
ทำลายหมดเห็นไหมดูเสียงชาวบ้านสะท้อนสิเนาะโอ้โฮและแบบนี้เนี่ยเวลาเด็กๆเขาเมื่อกี้เห็นในพื้นที่เนาะเขากำลังจะไปโรงเรียนอะไรแบบว่าโดนลิงดักอะไรอะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ก็อันตรายนะเอาจริงๆคุณผู้ชมแล้วก็
ผู้ปกครองก็เดือดร้อน ค่ะ
ขอเป็นอีกหนึ่งกระบอกเสียงแล้วกันนะคะจ้อข่าวเช้าของเราขอเป็นอีกหนึ่งกระบอกเสียงนะในการสะท้อนไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่
ค่ะ อืม
ให้ช่วยเหลือชาวบ้านด้วยจัดการหน่อยกับเรื่องของปัญหาประชากรลิงที่มันล้นขนาดนี้เนี่ยแล้วก็ไปสร้างความเดือดร้อนในชุมชนนะคะแต่ว่าตอนเบื้องต้นเนี่ยเห็นว่าเจ้าหน้าที่ศูนย์ดำรงธรรมก็จะลงพื้นที่ไปเก็บข้อมูลสำรวจความเสียหายนะคะแล้วก็ประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อแก้ปัญหาต่อไปเพราะว่านับวันมันจะยิ่งหนักนะกับเรื่องของปัญหาของลิงเนี่ยเพราะเราเห็นกันมาอยู่แล้วบทเรียนราคาแพงที่ลพบุรี
ค่ะ อืม
จนบางจุดในเมืองเนี่ยตอนนั้นที่ลิงเยอะๆอ่ะกลายเป็นเมืองร้างไปเลยก็มีเพราะไม่มีใครกล้าอยู่อาศัยแล้วค่ะ
นักท่องเที่ยวก็ไม่กล้าไปด้วยเนาะ
ใช่เพราะว่ากลัวไงว่าลิงเขาจะมาทำอันตรายอะนะ
อืม ใช่ค่ะชาวบ้านในพื้นที่ก็อยู่กันไม่ได้เนาะขี่รถอยู่ดีๆลิงมาแบบว่าขโมยอาหารในตะกร้ารถไปบ้างทำให้รถเขาล้มบ้างอะไรบ้างได้รับบาดเจ็บกันไปเนี่ยนะคะก็เป็นผลกระทบจากลิงที่มันมีจำนวนมากเนี่ยนะคะ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ